สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เรากลับพบกับช่องสุภกิน Channel เช่นเคยเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูข่าวเกี่ยวกับโค้ชวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้หลัง โค้ชวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้หลังโค้ชลาวารินีลาออกไปแล้วนะครับ ติดใจโค้ชนอกเกาหลีตั้งผู้ช่วยลาวารินีคุมถึงทัพถึงปี 2024 โสมขาวประกาศแต่งตั้งเฮดโค้ชชาวสเปน อดีตผู้ช่วยกุนซือคนเก่าเข้ารับงานคุมทีมไปจนถึงปี 2024 สมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ ได้แต่งตั้งเซซาร์ เอร์นันเดซ กอนซาเลส ผู้ฝึกสอนชาวสเปนเข้ามารับหน้าที่คุมทีมชาติเกาหลีใต้จนถึงปี 2024 ทัพโสมขาวเลือกใช้งานสเตฟาโน ลาวารินี กุนซือชาวอิตาลีเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2019 รวมถึงยังพาทีมผ่านเข้ารอบสุดท้ายโอลิมปิกเกม 2020 และยังเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ ก่อนที่จะหมดสัญญาหลังจากการแข่งขันดังกล่าว ทางสมาคมเกาหลีจึงได้ทำการหาหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ ก่อนจะแต่งตั้งเซซาร์ เอร์นันเดซ กอนซาเลส โค้ชชาวสเปน ที่เป็นผู้ช่วยของลาวารินีในทีมชาติเกาหลีใต้มาตั้งแต่ปี 2019 เข้ามารับงานเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมไปจนถึงปี 2024 สำหรับเซซาร์ เอร์นันเดซ กอนซาเลส นอกจากจะมีประสบการณ์ในการทำงานเป็นผู้ช่วยของลาวารินีในทีมชาติเกาหลีใต้แล้ว เฮดโค้ชวัย 44 ปี ยังทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยให้กับจิโอวานนี่ กุยเดตติ ที่วากิฟแบงค์ ทีมดังในเตอร์กิชวอลเลย์บอลลีกของตุรกีมาตั้งแต่ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 นี่แหละครับก็โค้ชคนใหม่ของวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้นะครับ ชื่อคุมไปถึงปี 2024 นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ